ถ่ายแล้ว
ยัง
เอาอะไรเด็กกาแฟไหม
ถ่ายแล้ว
ครับพี่
กาแฟอะไรล่ะ ถ่ายเลย
ถ่ายแล้ว
โอเคครับครับสวัสดีครับก็พบกันนะครับวันนี้มาหาพี่ชายท่านหนึ่งที่ ปักธงชัย นะครับที่ปักธงชัยอยู่ใกล้ๆนะพาลูกสาวมาฉีดวัคซีนวันหนึ่งนะครับแล้วก็จะกลับไปกรุงเทพเหมือนเดิม
ขนมปัง
นะครับ
สังขยาขนมปังสังขยาแบบที่
นี่ก็
สอง สองที่
มาส่องพระของพี่ชายด้วยนะครับมาส่องพระให้พี่ชายด้วยนะ ทั้ง3องค์นะครับ
มองไม่เห็นเลยสักสามองค์
เดี๋ยว จะส่องให้ดูนะครับอันนี้คือเป็นพระที่ถึงยุคทั้ง3องค์นะครับเป็นพระเนื้อหาถึงยุคทั้ง3องค์นะครับ แล้วก็ มีมาให้พี่ชายด้วยนะครับ ถ้าใครเคยเห็นนะ องค์นี้ นะครับอันนี้คือ09ครับมีองค์เดียว 09 <laughs> มีองค์เดียวนะครับ พิมพ์ A นะครับ แล้วก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ส่วนใหญ่จะเจอพิมพ์มีจุดนะครับแต่พิมพ์มีจุดหลังๆก็ ไม่ได้เช่าหาแล้วเนื่องจากว่ายังไม่เจอองค์ที่ชอบนะครับ เห็นไหมเห็นโอเคไหมจับถือดีๆจับถือดีๆ
เห็น
เก่งนะเห็นดูใน นั่นเห็นช่วยได้ดู
<laughs> ช่วยแพ็ค <laughs> ส่งกลับให้ลูกค้า
ตอนไหนแล้ว
อยู่ปไหนครับ
ป.3จะขึ้นป.4
ป.3 ขึ้นป.4 อ่ะ
เอ้า
ครับ
อายุเท่ากันกับหลานแล้ววะ
อ๋อ
ไอ้นั่นก็ป.3ขึ้นป.4
เกิด2เกิด55
เกิดอะไรก็ช่างไม่เป็นไรหรอก
<laughs> น่าจะ9ขวบหรือ10ขวบ
9 ขวบ
เดี๋ยวอันนี้ให้ดู พิมพ์พระประธานก่อน อันนี้พิมพ์พระประธาน แล้วก็จะมี เกียรติชัยโย เห็นไหมลูก
มองไม่ชัดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจะส่อง
โอเค
แล้วก็ พิมพ์อุ้มบาท นี่พ่อจะให้มาอันนี้มาไม้พ่อแล้วทีนี้แต่พ่อจะส่องพ่อจะส่อง ขอดูพิมพ์พระประธานก่อนนะครับ
กลับได้ยัง ไปนั่งกับแม่แล้วนะ
ได้
เฮ้
ได้ นั่งกินหนมนั่งกินหนมแล้วมือสั่น <laughs> มือสั่นไม่ได้ขาดกาแฟนะ <laughs> เพราะเห็นพระถึงยุคแล้วมือสั่นเอาอย่างนี้นะครับ
เอาอะไรล่ะ
เอา
เห็นพระ
กาแฟ
ถือเดี๋ยวถือให้
ถึงยุคแล้วมือสั่นไม่เป็นไรพ่อแนบกล้องอยู่ลูก นี่คือเนื้อหาของพระถึงยุคนะครับ คือส่วนใหญ่แล้ว เนื้อหาแบบนี้ถ้าเวลาถ่ายรูปมาหาผมอย่างเงี้ย ผมไม่ได้แบบ คือบางทีถ่ายรูปในกรอบอาจจะบอกลำบากนะแต่ถ้าได้เห็นองค์จริง บอกได้เลยนะครับว่า ถึงยุคนะครับ ถ้าใครมีก็ถ้าถ่ายรูปไม่ชัดแต่อยากจะส่งภาพไปให้ดูก็ส่งไปได้นะครับส่งไปได้นะครับ ถ้าอยากจะแบ่งผมก็แบ่งได้นะครับ พระเปลี่ยนมือนะครับ ผมลงพระผมถ่ายรูปในถาดพระ ในถาดนี้นะครับผมถ่ายลงไป2 วันนะครับส่งให้พี่หลายๆท่านที่รอนะครับ คือพระในถาดนี้ก็ ภายใน2 วันก็แบ่งไปทั้งหมดนะครับ รวมถึงพี่ชายท่านนี้ที่ขอ09นะครับก่อน09ก็มีปกโพองค์หนึ่งนะครับ แต่ปกโพนั้นส่งมาก่อนแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะยังไม่ถึง <laughs> อันนี้ผมส่องให้ดู09นะครับ นี่ ครับ อันนี้องค์ไหนครับเนี่ยอ๋อปกโพ อ๋อปกโพมาแล้วปกโพมาแล้ว อันนี้09นะครับ อันนี้ส่องทะลุตลับนะส่องทะลุตลับ มือสั่นนะสงสัยจะขาดกาแฟ นี่นะครับ ดูแบบองค์นี้ถ้าดูแบบรอยของด้านหลังเนี่ยคล้ายๆเลขหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมครับขึ้นไปแล้วลงมาเนี่ย คล้ายๆเลขหนึ่ง อันนี้ผมเหมือนผมคิดไปเองเนาะเหมือนก็ ปาดไปแล้วมันมีเอกลักษณ์นะครับขึ้นเป็นรอยเลขหนึ่ง อันนี้ก็ชอบ อีกแบบนึงส่วน ปกโพนะครับปกโพที่ส่งมาเมื่อวานนะครับ นี่นะครับ คือถ้าเป็นพระสายโรงงานนะครับ เนื้อหาจะออกมัน เงาเลยนะครับ แต่นี่คือ เนื้อหาของพระสมเด็จที่ผมรับเข้านะครับ แบบนี้ผมแบ่งไปที่ แถวดุสิตมั้งจำไม่ได้นะครับแถวดุสิตองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนี่จะไปที่ไหนนะอุดรหรืออะไรให้อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวของอุดรเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้คือพิมพ์ปกโพนะครับที่มาก่อนหน้านี้นะครับที่มาก่อนหน้านี้ เดี๋ยวให้ดูไปด้วยเลยนะครับ ปกโพอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ครับ องค์นี้ไป หาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่อุดรน่าจะอุดรนะถ้าจำไม่ผิดนะครับอุดรกับอุบลนี่มันคล้ายๆกันนะแต่อยู่คนละฟาก นะครับ เดี๋ยวให้พี่ชายท่านนี้ดูอันนี้ที่ผม ลงคู่กันนะครับ10เท่าไหร่นะหมายเลข11 12ถ้าผมจำไม่ผิดหมายเลข11 12ที่อยู่ข้างๆกันนะครับ แล้วก็ดูอันนี้พิมพ์เนื้อหาของพระสมเด็จนะครับ อันนี้ของพี่ชายนะครับของพี่ชายที่ปักธงชัยนะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่สมเด็จโตนะครับอาจจะไม่ใช่สมเด็จโตแต่ว่าเป็นพระ ที่ต้องบอกว่าเนื้อหา แบบ สวยเนื้อหาสวยเลยนะครับ สวยนะครับอันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์อุ้มบาทนะครับพิมพ์อุ้มบาท นะครับ อันนี้ อาจจะเป็น องค์แรกๆมั้งที่ผมเห็น <laughs> เอาถ้าเป็นพระโรงงานนี่ต้องเห็นบ่อยมากนะต้องบอกก่อนนะว่า ถ้าเป็นสายโรงงานนี่ต้องเห็นบ่อยผ่านตามากนะครับ ถ้าผมมาจับดูแล้ว แบบ สายโรงงานนี่ผมก็จะบอกไปตรงๆนะว่าเป็นพระพิมพ์โรงงานอย่างเงี้ยเนื้อหาของพระพิมพ์โรงงานนะครับ นี่เกศชโยนะครับอันนี้คือเนื้อหาถึงยุคนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ไลฟ์พระมา2 วันนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานตอนเย็นก็ ไป ขับรถกลับโคราชนะครับก็เลยไม่ได้ไลฟ์ให้ดูนะครับ แต่พระในถาด ในถาดนี้คือผมถูกแบ่งไปหมดแล้วนะครับ แบ่งไปหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่ากลับบ้านมาก็แวะปักธงชัยนะครับแล้วก็จะกลับเส้นปักเขาปักนะครับเส้นเขาปัก ใกล้กว่านะเพราะอยู่แถวบางนานะครับ โอเค โอเคนะวันนี้ก็น่าจะได้เห็นเนื้อหาของ พระที่เอามาแบ่งนะครับ09นะครับ ส่วนพระในถาดก็ที่เลือกไว้ก็แบ่งออกไปหมดแล้วนะครับคร่าวๆนะครับ ล่าสุดก็จะเป็น บางคนพรมนะครับองค์เนื้อขาวๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวแคป ถ่ายหน้าจอสักรูปหนึ่งนะครับแคปหน้าจอรูปหนึ่ง เอาไว้ลงหน้าปกนะครับ